Silhouette. Choose wisely. Glacius. The Madman. Solstice. Devourer. Aluna. Cain. Blood Hunter. Ophelia. Draconis. อย่าไปหยองงี้เลยพี่มีการเจ้งก็ชนะไปหวักครึ่งแล้วระวางังศัตรูหายไป เข้าป่าไปแล้วนะอ n d e r w a t e r โอ้โอตะกี้ไ <c oughs> ได้อยู่นะ i mean tanner i hunger for blood i feel it too let's whip them to shreds i mean mm -hmm. tanner i feel it too i feel it too always one step ahead subdue high-pi lurking in the shadows waiting to bounce

มาตีเลยบาดบ้ามากสามโหดเกินม,ม,ม,มัน <c oughs> ไม่มีรองเท้าอะไรเดินหนียากหน่อย <c oughs> เดินตามยากแล้วไม่มีรองเทาง้า <c oughs> The am not to powers. like a phantom oh <coughs> <coughs> always one step ahead do you want to watch them suffer? i know i do <coughs> <coughs> <I'm coughs> now i'll บัตรขึ้นบนสวยสวยสวยบัตรขึ้นบนัดขึ้าวเหนีแล้วพี่มันไม่ทันได้อยู่ไหมไม่ได้ได้ไหมคิดบังสวยเราแบบนี้หัวแตกแน่ So they think they can hide. How amusing. They will fear the wild. You look better and peace. The no wise. Do you no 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 suffer? Me. I know I do. Show everything to Just how I like it. <laughs> so they think I can hide. <laughs> how amusing. <laughs> ได้คิวแต่ไม่ไดฟาร์มเงินน้อยอยู่อ่ะลาเขาเอาอะมาแล้วมั้งเนี่ยแต่พิมพดาวไม่ได้เกิดแล้วมั้งครับโอเคเลย รู S <S ้ไม่ได้ตอนเ,เพื่อนมาช่วยถึงจะไหว <S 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 สัตรูหายไป <S 2> <S 2> <S เอ้าเพื่อนนี่ไตรู <S 2> <S 2> ้ดได้เว้ยเอา้าขัดสกิลวันนี้ยังสวยดิสวยไอ้พี่ othe chilling กัตตากิวคนเดียวเฉยใสแตกวะนะแต่อยู่แล้วอยู่กัตตกิวสองออกมา พุ่งด Ge ุทีมเ right. ้าเลวมากเลยอ่ะกินข้าวไปสิบตัวกินใจยามามะ super effective ท่านนี้อันนี้ นี่นอนโชว์ด้วยข้ะ้นลึกไปหน่อยอุ้ย <c oughs> ผมจะเกีวตออวันดีแมงรูดป่าพี่เ <c oughs> ยสรอเดี๋ยวรอให้เดี๋ยวอให

เป่าได้น่าสวยตายมาั้งโอ้ยหัวแตกแล้วพี่เหลยนั่นตัวเอง The Hellborn have destroyed the city โอโ้โหจิงอย่างโรนัลดอนาคตดาวซันโบนี่คงอยู่ไม่ไกลอ่ะหัวแตกอารูนาคนดุอ่ะระวัง <c oughs> ระวังินจาฟื้นมาตรงนี้นินจาฟื้นนะเนี่ยลินจาน่านะฟื้นเอาด้ี ไม่ใช่ไม่น่าใส่ตายไม่น่าเล่นเลยบัดบนใกล้แตกแล้วนะพี่ทำได้อยู่ทำได้อยู่กลดนกล่กันได้สมุดกลางปะใครจะออกสมุดผัก ดูดูเลือดหมูแน่เมื่อกี้มันกระตุกอะไรวะองครับษักสวยจา้า ออนนอเอาเรนเป็นสายสกิลไปเลยตกจริง,ะรงะอะหัคลิปเต็มเลยพี่ไปไปไปถอยถอยถอยดีกว่าถอย,อยดีกว่าสวยครับคลิปคนเ,อนเยอะอะไรเงี ขงมือปามอะหายเนี่รูนทันปะแต่แค่สโลสวยนี่จะได้เหนมัยต่นไม่มีร่างปอมอ่ะนี่จ้ามันหมกหรือเปล่ากวจะโดนบุนงวอร์ดเล So they think they can hide How amusing Like a phantom Always oh, one step ahead DEFEND YOUR BUILDINGS DAMMIT oh, I don't แย่ไม่ยืนชานกันเลยว่ะเอาเลยพี่มีโลบ็อกอยู่ตีบ้านเนีปะมันดันรบนรับนี่เป็นอะไรกันวะบัก บางเยอะขนาดนั้นเลยอ่ะปกี่เล่นปาปอดกันเลยวะนะเอาเลยอ่ะเอาดีพี่เอาเลยอ่ะ เจอตัวปลอมมากก่อนโอ้ผมน่าจะตายฮะเฮ้ยกำลังไปลูกพี่ทนอีกแป๊บหนึ่งเฮียพี่ ไอ้เหี้ยแม่งบาดเพิ่เข้ามาอยู่เลยไม่ต้องหวังพีเคเลย know what them. อ,อลล่เราหมดงอนทีมหรือเปล่า the รุ่นนี้ไม่น่าจะเล่นเป็นอยู่แล้วว่าน่าจะงอนทีหรือเปล่าอุย้ยมีคนชาร์จโอาใบกูอีกเรียบร้อยแตะวิ่งแตะไม่คงอ่ะโอ้โหป้อมยิงป้อมไม่ยิงเลยมีโอกาสรอดอยู่นะเมโอกเคมันแหลมมันป้อมยิงเลยเมื่อกี้อ่ะไม่งั้นรอดอยู่ ใส่มาพงมาพร้อมกับตายแล้วนะจิวจัดอ่ะผมอยู่บอไม่ทันเทียบมาจดนีน่าจะมีวอร์ดเอาของไหม เอาของได้อยู่นะผมตีได้บัดวัน5ตีทางก่อนมาเหมือนแคลลี่สารตั้พอร์ตอะ อะไรแปลกเมื่อกี้มีเมียนตีเลยแปลกดีมีมีิวเลือดที อ้ตายสองสวยนินจาตีมาแล้วาตายตายตาย,ตายพี่เหล่านีนจาอยู่ข้างในป่าเมื่อกี้เห็นมันน่าจะวาร์ปกลับแล้วล่ะขึ้นบ้านดีกว่าป่ะนา่าจะยอมแล้วว่ะ

เอาเป็นไอน้นี่ก่อนดีวกว่าปะพรานน่าจะลองใช้อ่ะเอาจบแล้วอ๋อคิมเนียไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ